โดยหัวข้อที่เราจะมานำเสนอกันในวันนี้นะครับคือ ภาวะสมองโดนสารพิษจากตับแข็งนะครับ โดยเรามาทำความรู้จักกับหน้าที่ของตับกันนะครับ ตับนั้นมีหน้าที่หนึ่งที่สำคัญคือทำลายสารพิษที่ได้จากการกินและจากเมตาบอลิซึมของแบคทีเรียในลำไส้ทิ้ง สารพิษตัวสำคัญที่ได้มาจากการสลายกรดอะมิโน ทั้งจากเราเองและจากแบคทีเรียในลำไส้คือแอมโมเนีย ตับจะเปลี่ยนแอมโมเนียเป็นยูเรียซึ่งมีพิษน้อยกว่าแล้วขับออกทางไตอย่างปลอดภัย และการดื่มสุราเรื้อรังทำให้สารพิษที่ชื่อแอซิทัลดีไฮด์และสารอนุมูลอิสระที่ได้จากการย่อยเอทานอลในสุราเข้าทำลายตับซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนระบบหลอดเลือดในตับตีบแคบเต็มไปด้วยผังผืดและทำงานได้น้อยลง เรียกภาวะนี้ว่าภาวะตับแข็งหรือซิโรซิส เลือดที่รับสารอาหารจากระบบทางเดินอาหารจะต้องไหลผ่านสู่หลอดเลือดดำ portal vein เพื่อรวบรวมเลือดนำไปผ่านตับ ให้ตับกำจัดสารพิษตามสไลด์ที่ 1 แต่พอเกิดตับแข็ง เลือดไหลผ่านลำบากมาก ความดันในเลือด portal vein จึงสูงมาก เลือดจึงพยายามหาทางอื่น ไม่ต้องผ่านตับจะได้กลับสู่ระบบหมุนเวียนปกติได้ เวลาผ่านไป เลือดที่ผ่านตับไม่ค่อยได้เริ่มกระตุ้นการสร้างทางเชื่อมระหว่างระบบหลอดเลือด portal vein กับหลอดเลือดดำภายนอก ทำให้คราวนี้สารพิษบางส่วนจากแบคทีเรียในลำไส้ ไม่ว่าจะเป็นแอมโมเนีย สารประกอบประเภทอินโดลและพิษอื่น ๆ เข้าสู่ระบบร่างกายโดยตรง โดยไม่ดีท็อกซ์โดยตับ ยิ่งไปกว่านั้น ภาวะตับแข็งทำให้ระบบเดินอาหารมีผนังที่ไม่แข็งแรง เนื่องจากระบบไหลเวียนมีปัญหา ทำให้เยื่อบุผนังลำไส้ไม่สามารถควบคุมประชากรแบคทีเรียได้ จึงทำให้แบคทีเรียตัวไม่ดีมีจำนวนมากขึ้น หนึ่งในนั้นคือแบคทีเรียกลุ่มที่สร้างแอมโมเนียได้เยอะกว่าปกติ
นอกจากนี้ถึงแม้จะมีเลือดบางส่วนผ่านตับได้ สารพิษก็ถูกกำจัดโดยตับได้ช้ากว่าคนปกติมาก ๆ เพราะเซลล์ตับถูกทำลายไปเยอะแล้วจากเหล้า สารพิษทั้งหมดโดยเฉพาะแอมโมเนีย ไหลไปสู่สมอง เซลล์พี่เลี้ยงระบบประสาทชื่อแอสโทรไซต์จะคอยเป็นตัวแท็งก์คอยรับเคราะห์แทนเซลล์ประสาทก่อน รับสารพิษเหล่านี้ไป ในตอนแรกผู้ป่วยจึงจะยังไม่มีอาการอะไร เวลาผ่านไปเซลล์พี่เลี้ยงได้รับสารพิษมากขึ้น เริ่มสูญเสียความสามารถในการรับส่งสารตั้งต้นที่คอยใช้สร้างสารสื่อประสาท เซลล์ประสาทจะเริ่มมีสารสื่อประสาทผิดปกติ เริ่มมีสมาธิลดลง การคิดต่างๆช้าลง มีสับสนเล็กน้อย นอนไม่ค่อยหลับ เวลาผ่านไปแอมโมเนียเริ่มเข้าสู่เซลล์พี่เลี้ยงมากขึ้น โดยพยายามเปลี่ยนแอมโมเนียเป็นกรดอะมิโนกลูตามีน แล้วเก็บเอาไว้ เพื่อให้ตัวเองโดนพิษจากแอมโมเนียน้อยที่สุด แต่ยิ่งสะสมกลูตามีนมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งดึงสารนำเข้าสู่เซลล์มากขึ้น จึงทำให้เซลล์พี่เลี้ยงเริ่มบวมมากขึ้น ยิ่งช่วยเซลล์ประสาทได้น้อยลงไปอีก จึงเริ่มมีอาการสับสนมากขึ้น ไม่สามารถประคองกล้ามเนื้อต้านแรงโน้มถ่วงได้ มีการ drop แล้วตัวสั่นเป็นช่วงๆ เวลาผ่านไปพี่เลี้ยงที่บวมมากเริ่มเข้าสู่ภาวะความเครียด ปลดปล่อยสารก่ออักเสบจำนวนมาก เพื่อเรียกเพื่อนรักษาอย่างเม็ดเลือดขาวในสมองมาช่วย จึงทำให้เกิดการอักเสบเป็นหย่อมๆ ในสมองคนไข้เริ่มสับสนสุดๆ พูดไม่รู้เรื่องมีพฤติกรรมแปลกสุดๆ บางทีก็หลับไปยาวๆเลย ท้ายที่สุดคนไข้ทั้งสมองไม่ว่าจะเป็นเซลล์พี่เลี้ยงที่บวมเป่ง เซลล์ที่เพิ่มการอักเสบ และเซลล์ประสาทที่ทำงานผิดปกติมาก จะนำไปสู่ภาวะสมองบวมอย่างหนัก สมองค่อยๆหยุดทำงานเข้าสู่ระยะโคม่าและเสียชีวิตในที่สุด
และวิธีการป้องกัน แพทย์จะป้องกันภาวะนี้โดยการให้ยาที่มีชื่อว่า 1. แลคทูโลส เพื่อให้แบคทีเรียในลำไส้เอาไปใช้แล้วเผาผลาญแอมโมเนียไปด้วย และยังทำให้แอมโมเนียดูดซึมได้น้อยลง กระตุ้นการขับถ่ายเพื่อเอาแอมโมเนียออกไปในระยะยาวยังลดแบคทีเรียชนิดที่สร้างแอมโมเนียลง 2. ยาปฏิชีวนะชื่อ ริฟาซิมิน ออกฤทธิ์ลดจำนวนแบคทีเรียที่สร้างแอมโมเนียลง และเรายังมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้ดังภาพสไลด์ดังนี้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ ผมนายพีรพัฒน์ กิจสุภัทรเจริญ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 เลขที่ 9 ครับ
นางสาวณิชกมล หาญจิต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 เลขที่ 19 ค่ะ